เต็มแล้วจ้า
เหี้ยเหี้ย
จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ
มองไม่เห็นวะ
โจทำอะไรตรงนี้
มองไม่เห็นวะ
ดูสถานการณ์
อุ้ย โอ้ยพี่โจเราวิ่งแข่งกันออกประตู
โอ้ยหิวอะไรกันหน้าโอ้ย
ตัวใครตัวมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยกูไปแล้ว
อุ้ย
มาเดี๋ยวรับตีนให้ไปก่อนไปก่อนพี่นัทอยู่ข้างหลัง เออไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ว้ายนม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 
โอ้ยแทงให้ไม่ได้แทงให้ไม่ได้
เนี่ยต้องขยับมาอีกหน่อยหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวถ้าโดนฟันแล้ว
อยู่โน่น
อ้าวไปแล้ว <laughs> พี่ว่าจะเห็นปะ
โอ้โหเหี้ยแหละ
เฮีย เฮียละเฮียละ
แอะ
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวพี่เปิดก่อน
เอา
เออ แวบแวบ
เอา
โอ้
ไปเพื่อนไป ปันไม่เดินเลย
อีส อีสว้า พี่โจมาแล้วพี่โจพี่โจอยู่นี่พี่โจอยู่นี่
ไปประตูไปประตู
แม่เย็ด
อุ้ยไปละ กูไปแล้ว
แต่ไกลไกล
ว้าย มันขวางขวานอ่ะ
งงง
เอากูไง ไม่ได้เกรงกลัวผีแต่อย่างใด
ไปไปไป
ไปดิ ไปเอา
ยังจะฉายเล่น
โอ้กูที่หัวที่ไม่
เอากูล้ม
พี่พิมพ์ออกไปเร็วออกแล้วออก
อะไรวะ
ไอตัวนี้ดักเป็นนะมันจำ
มันอยู่ข้างหลังนะครับพี่โจ
ไปแนทไปไปไปเลยไปเลยเนี่ย
ออกไปทางนู้นเลย หมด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  หมด